รถคันนี้เป็นรถของนักมวยชื่อดังนะเป็นรถของรถถังจิตเมืองนนท์ นะนักชกระดับแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพ นะรถถังจิตเมืองนนท์ไอรอนแมนเมืองไทย <laughs> คันนี้แหละครับรถเพิ่งสี่เดือนนะพี่แกไปออกคันใหม่นะคันนี้โตโยต้าคอร์สครับ นะ ใครรู้จักบ้างรถถังจิตเมืองนนท์ นะไม่รู้ก็แสดงว่านอนอยู่ในป่านั่นแหละ <laughs> ถ้าใครไม่รู้ก็แสดงว่าเป็นคนป่านั่นแหละ นะดังไกลระดับประเทศ นะฉายาไอรอนแมนเมืองไทย นะบ้านเขาอยู่ฉะเชิงเทราครับวังน้ำเปรี้ยวไอเสมไปซื้อมาฮอดหน้าบ้านเลยรถยังเป็นป้ายแดงอยู่นะครับยังไม่ได้จดทะเบียนเดี๋ยวกำลังจดทะเบียนให้ รถเพิ่งซื้อมาสี่เดือนห้าเดือนเอง นะรถเหมือนรถใหม่ป้ายแดงครับเพราะว่ามันเป็นรถใหม่ป้ายแดง นะพี่รถถังจิตเมืองนนท์ นี่กุญแจสองดอก ปุ่มพุชสตาร์ท สตาร์ทนี่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย นี่สตาร์ทแล้ว เครื่องเงียบมาก เลข
สตาร์ทแล้วเหรอ
สตาร์ทแล้วเลขไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหกกิโล เครื่องไม่ได้ยินครับเงียบกิ๊บ ใคร ผู้ใดซื้อรถคันนี้เดี๋ยวไอเสมจะแถมลายเซ็นของรถถังจิตเมืองนนท์ไปพร้อม จะแถมลายเซ็นของรถถังจิตเมืองนนท์จิตเมืองนนท์ไปด้วย นี่เครื่องเงียบๆเลย ฝากระโปรงไม่เคยถอด รถป้ายแดงอยู่ครับ รถยังป้ายแดงอยู่เลยมดขึ้นเลย <laughs> หวานจัด <laughs> อ้าว จัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพ นะผ่อนหมื่นหน่อยๆสนใจทักเข้ามา รถของรถถังจิตเมืองนนท์นักมวยชื่อดังระดับ แชมเปี้ยนชิพ นะ ออกรถศูนย์บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้านไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ยังป้ายแดงอยู่เลยโคตรสุดวัยรุ่น